ผมคลิปนี้ก็ที่เก่าเวลาเดิมนะอยู่กับพี่เสือสุดหล่อสุดน่ารัก
สวัสดีค่ะอยู่กับสมรชาแนลนะคะ ตอนนี้ก็จะแพ็คของส่งอีกแล้วนะคะตอนนี้นะคะ
นะพ่อค้าขายน้ำพริกแล้วก็ ปลาทอดกรอบของร้านน้ำพริกแม่นกณตลาดนาคาบุรีที่นาลุงพลนะฮะวันนี้ออเดอร์นะฮะพอดีพอดีนะผมนะไม่มากจนเกินไปนะไม่น้อยจนเกินไปนะฮะถ้าน้อยเนี่ยเราไปส่งเนี่ยนะฮะไม่คุ้มค่าน้ำมัน ขับรถไปกลับนะจากตลาดนาคาบุรีที่นาลุงพลนะไปถึงแฟลตเอ็กเพรสบ้านม่วงเนี่ยนะฮะไปกลับก็ประมาณ 30 กิโลนะฮะค่าน้ำมันก็โอ้โห นะเกือบร้อยนะ FC นะฮะแต่ถ้ามันประมาณสัก 10 แพ็คขึ้นไปนะก็คุ้มอยู่เนาะนะฮะ ยังไงก็อุดหนุนมากันได้เหมือนเดิมนะฮะ ID Line 061 515 8545 นะฮะ เดี๋ยวไปเสือจะทวนออเดอร์ย้อนหลังนะฮะ จาก 10 ถึง 9 นะผมนะท่านที่ 10 นะคุณคำแก้วนะกทมนะฮะมี ก๋วยเตี๋ยวของร้านข้างๆของเรานะฮะ <laughs> นะร้านบอสอนุวัฒน์นั่นเองนะผมนี่นะฮะ สั่งซื้อมาพร้อมกันอย่างนี้ก็ได้เลยครับผมนะสั่งซื้อก๋วยเตี๋ยวนะ
อุลวันอันนี้ของใคร
สั่งซื้อ
อุลวัน
นะฮะน้ำพริก
นี่ของใคร
นะบางทีก็สั่งซื้อนู่นร้านมาดามฮัมนะฮะ ปลาแห้งนะฮะปลาทอดอะไรนะปลาวงนะปลาวงก็ได้เหมือนกันครับนะเรายินดีส่งนะฮะให้ท่านนะฮะไปพร้อมๆกันเลยนะฮะจะได้ประหยัดค่าส่งเนาะนะครับผม
อันนี้ปลาหลดนะคะ
นี่นะฮะรวมกันไปเลยนะครับผม นะคุณคำแก้วนะฮะขอบพระคุณนะครับ ฝาก FC นะฮะ สั่งซื้อสินค้าบริษัทมนโอมโฮมซับด้วยนะครับผมชิโครี่ shower gel นะฮะหอมมากโดยเฉพาะเวลาอากาศร้อนๆแบบนี้อาบน้ำด้วย ชิโครี่ shower gel นะฮะโอ้โหมันสดชื่นหอ
สดชื่นหอม
มละมุนละไมนะฮะดับกลิ่นกายได้ดีมากเลยนะครับผม นะฮะออเดอร์หมายเลข10นะฮะของคุณคำแก้วเรียบร้อยแล้วครับผม โอ้ my god จะไปกับพัสดุแล้ว
โอ้โห
นี่คือโฉนดนะฮะในการขายของนะฮะ
หายไม่ได้แล้วอันนี้
เดี๋ยวเก็บก่อนเดี๋ยวแพ็คเดี๋ยวเปิดใหม่เดี๋ยวหลุดหายไป
น้อง มันจะมองไม่เห็นตัวหนังสือ
โอเค นะฮะหมายเลข10นะครับผม นะต่อไปนะฮะ ออเดอร์หมายเลข9นะครับผมนะฮะทวนนะครับผม หมายเลข9นะฮะของคุณปิ่นนะครับผมคุณปิ่นสมุทรปราการนะครับผม
อันนี้เราก็ส่งนะคะ
นะมีปลาดุก 2ปลาช่อน1นะฮะของคุณปิ่นนะฮะ หมายเลข8หมายเลข8เจอไหมหมายเลข8
มีหมายเลขหนึ่งคืออะไร อันนี้หมายเลข 6
หมายเลข 8 โอ้ต้องดูในสมุดแล้วนะหมายเลข8หายไปนะฮะ
ไม่ เดี๋ยว
ดูแป๊บหนึ่งนะครับผมหมายเลข8ของคุณอะไรเนาะ หมายเลข8ฮะคุณดารุณีเจอแล้วนะครับผมนี่นะฮะหมายเลข8นะครับ นะหมายเลข8ของคุณดารุณีนะก็จะมีนะน้ำพริกตาแดง1นะครับน้ำพริกกุ้งเผา1นะฮะช่อนแดดเดียว 1 ดุกแดดเดียว 1 นะฮะ
นี่นะคะออเดอร์นะคะที่จะไปส่งวันนี้นะคะ FC นะคะ
ปลาเนื้ออ่อน3แล้วก็ ปลาหลด4นะครับผม5 6 7 8 9 10 11 11รายการรู้สึกพี่เสือจะส่งเกินแน่เลยอ่ะ คุณดารุณีนะครับผมรู้สึกพี่เสือจะส่งเกินไป1อย่างนะฮะ นะเมื่อได้รับสินค้าแล้วนะฮะก็โอนเงินคืนมาให้พี่เสือ100 บาท
เกินหนึ่งชิ้นนะคะ
นะฮะเพราะนับไปนับมานะทุนสั่งมา10นะพี่เสือแพ็คไปทั้งหมด11นะฮะ อ้าวเข้าไปแล้วนะนู่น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 
โอ้ยทำไปแล้วนุ่น
นู่นก็นะฮะร้านนะอนุวัฒน์ 01นะฮะ
ร้านอนุวัฒน์ไปแล้วนะคะ FC นะคะ
ไปแล้วไปแล้วนะฮะ
ชิ่งไปก่อนแล้วนะคะ
ไปก่อนแล้วนะ <laughs> เราก็เดี๋ยวจะตามเขาไปติดๆนะครับผม นะฮะออเดอร์หมายเลข8นะฮะต่อไปหมายเลข7นะครับผม
อันนี้หมาย
นะหมายเลข7นะของคุณชุติมานะครับผมคุณชุติมาสั่งอะไรมาครับผมนะปลาหลด1ปลาช่อน1นะคุณชุติมานะครับผมนะต่อไปหมายเลข6นะครับผม
อันนี้หมายเลข 6 นี่6อยู่นี่
นะฮะหมายเลข6ของคุณชนาภานะฮะ คุณชนาภานะครับผมอันนี้นะครับไม่ได้สั่งมานะฮะ นะครับสั่งมาแล้วรอบแรกนะฮะแต่รอบสองไม่ได้สั่งนะแต่พี่เสือจะส่งไปให้คุณชนาภานะฮะ นะคิดว่าเป็นอะไรนะทำไมพี่เสือถึงต้องส่งไปให้คุณชนาภาก็นะรอรับนะอยู่ที่บ้านได้เลยนะฮะแต่ไม่บอกนะว่าทำไมอยู่ๆเสือส่งอะไรมาให้อีกนะฮะ หมายเลข6นะฮะต่อไปหมายเลข5นะครับผมของคุณอภิญญานะครับผมกรุงเทพนะครับผม คุณอภิญญาสั่งอะไรมาครับผมอ้าวพี่เสือลืมเขียนข้างกล่องนะฮะเช็คแป๊บหนึ่งนะฮะ คุณอภิญญานะครับผม นะคุณอภิญญาสั่งหลด2ช่อง2ดุก1นะฮะเฮ้ยไม่ใช่แล้ว โอนเงินมา400นี่ คุณอภิญญานะฮะหลด2ช่อน1ดุก1หลด2ช่อน1ดุก1นะฮะโอเคนะครับต่อไปหมายเลข5เหรอไปแล้วเหรอคุณอภิญญาเหรอ คุณอภิญญานะฮะหมายเลข5โอเคครับผมต่อไปหมายเลข4นะฮะผม
นี่อันนี้3อันนี้ 2
หมายเลข4ของคุณอะไรครับผม
อันนี้1
หมายเลข4นะฮะกล่องคุณพัชรีครับผมหมายเลข4นะฮะ คุณพัชรีสั่งอะไรมาครับผมน้ำพริกกุ้งเผา1ปลาหลด1ปลาช่อน1นะครับผม
อันนี้หมายเลข 1 3
หมายเลข 3 นะครับ หมายเลข3ของคุณอำไพพันธ์นะฮะ ภูเก็ตโอ้โห
กล่องใหญ่มากอันนี้10 ชิ้นนะคะ
ภูเก็ตนะฮะสั่งมาก็10 อย่างเหมือนกันนะ
อันนี้10 ชิ้นนะคะ
ทางที่ภูเก็ตเนี่ยนะเต็มไปด้วยปลาแล้วก็น้ำพริกนะที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะแต่ก็ยังอุดหนุนน้ำพริกแม่นกไปนะรวมทั้งปลาอย่างอื่นด้วยนะรวมทั้งหมด10 อย่างเลยนะฮะ
10 อย่างนะคะ
1,000 บาทนะฮะทุกคนนะฮะ ต่อไปหมายเลข2นะครับผม
หมายเลข2นี่อันนี้ค่ะ
นะหมายเลข2ของคุณ แนนซี่ครับผมนะกรุงเทพนะฮะ คุณแนนซี่สั่งอะไรมาครับ อ้าวพี่เสือลืมเขียนนะทวนนะฮะคุณแนนซี่นะฮะ น้ำพริก2ปลาช่อน1ปลาหลด3นะฮะ
อันนี้ไม่มีนาลุงพลหรอ
น้ำพริก ลืมไปแล้วพูดปุ๊บลืมปั๊บเห็นไหมน้ำพริก2ช่อน1หลด3ช่อน1หลด3นะครับผมท่านใดนะที่พี่เสือสั่งไปเกินนะฮะอย่าลืมนะ
โอนเงิน
เช็คของเสร็จ
โอนเงินมา
โอนเงินคืนมาด้วยนะไม่งั้นพี่เสือต้องชดใช้นะ ต้องรับผิดชอบสต็อกนะ
ไม่กล้าแรง
หมายเลข1นะฮะของคุณจา
นี่นะคะ FC นะคะ
รุวรรณนะครับผมจันทบุรีอ้าวโอ้ขนาดจันทบุรีก็เป็นแหล่งอาหารทะเลเหมือนกันนะฮะแหล่งของกินเลยนะก็ยังสั่งน้ำพริกแม่นกมานะ
เดี๋ยวก็ อ้าว นี่ค่ะท่วมเลยนะคะท่วมตัวแล้วนะคะนี่
ก็มีนะฮะปลาช่อน1นะแดด เดียว1นะฮะหมูแดดเดียวนะน้ำพริกกุ้งเผา1นะฮะน้ำพริกกุ้งเสียบ1แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเรือรถอ้าวนะ ของคุณ หมายเลข1นะฮะของคุณจารุพันธ์ก็ จารุวรรณนะก็มีก๋วยเตี๋ยวเรือรถอีกเหมือนกันนะครับผมนี่นะฮะ อย่างที่พี่เสือบอกไปนะหลายท่านก็สั่งนะครับ น้ำพริกนะหลายท่านก็สั่งปลาหลดนะหลายท่านก็สั่งปลาดุกนะบางทีก็
ตอนนี้ออเดอร์ก็ออกวันนี้ 10ชิ้นนะคะวันนี้นะคะ
ปลาช่อนปลาเนื้ออ่อนนะฮะ
ออก10ชิ้นนะคะเดี๋ยวก็จะทยอยไปเรื่อยๆแล้วก็ส่งไปทางนู้นด้วยนะ
หมูแดดเดียวนะครับผมแล้วแต่ท่านนะอยากจะสั่งไปรับประทานนะฮะ
ส่งไปให้แม่นกด้วยนะคะ
ตอนนี้นะฮะปลาช่อนเนี่ยนะครับขายดีมากนะฮะ
อันที่เหลืออันไหนที่เราไม่มีนะคะเราก็ส่งไปทางแม่ด้วยนะคะ
รองจากปลาหลดก็คือปลาช่อนเลยนะทุกคนนี่เพิ่มหรือว่าเอาไปทอดเพิ่มอีกเล็กน้อยให้เพิ่มความกรอบนะฮะ
เอาไปตำน้ำพริกก็อร่อย
ตำ นะฮะโรยข้าวร้อนๆนะฮะใส่ผงนัวนะครับหรือไม่ก็ใครชอบปลาร้าก็เหยาะปลาร้าแล้วก็พริกป่นหรือใครไม่ชอบพริกป่นชอบพริกสดก็ซอยๆหั่นลงไปแล้วใส่ต้นหอมผักชีเข้าไปนะคลุกๆๆข้าวอร่อยแน่นอนนะนะขออนุญาตเดินทางไปส่งของแล้วนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีคร
จะเป็นปลาป่นนะคะ
แล้วจะเริ่มทำกันประมาณกลางเดือนใช่ไหม
ับ